เครื่องถอดยางนะครับ จะมีตัวปรับแรงดันลมนะครับ ก็จะมีกระบอกสำหรับเดนน้ำทุกวันนะครับแค่หมุนตูดออกนะ มีซีลโอลิงเดนน้ำทุกวันแล้วก็มีตัวนี้เราจะเปิดไว้ตลอดก็ได้นะแล้วก็มีกระบอกอีกอันก็ไว้หยอดน้ำมันนะไม่ให้ลูกยางเครื่องถอด แห้งนะพวกซีลยาง นี่ครับ ก็พยายามเติมน้ำมัน ถ้าใช้งานเยอะก็เติมทุกเดือนถ้าไม่ค่อยได้ใช้ก็ประมาณ3 เดือนก็เติมครั้งนึง น้ำมันเครื่องเติมครับ ถ้าเราไม่เติมมันก็จะมีปั๊มลมมีไอ้น้ำ เมื่อเข้าเครื่องก็จะเป็นสนิมนะแต่ถ้าเราเอาน้ำมัน คอยน้ำมันนะน้ำมันใส่ จะเป็นกระบอกนี่เอาน้ำมันเครื่องใส่ ก็มันกระบอกน้ำมันเครื่องอันกระบอกระบายน้ำอัน ก็ใส่ได้นะครับเครื่องถอดล้อแล้วก็ เตาปะ สตรีมนะครับ แต่ถ้าเครื่องมือลมนี้ห้ามนะครับ เครื่องมือลมห้ามน้ำมันหยอดนะเขาเขียนว่าทุกวันนะครับ ที่เจียยางเอ่ยบล็อกลมเอ่ยเขาจะเขียนที่ตูดหยอดทุกวันแต่ห้ามหยอดนะครับเพราะใบพัดมันจะไม่กางครับใบพัดไฟเบอร์นะมันจะไม่กาง ไอ้บล็อกลมนี้ห้ามหยอด ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วบล็อกลมก็จะเพียงแต่แค่มันจะมี กล่องหลังนะครับรับลม เขาให้หยอดน้ำมันทุกวันเราไม่ต้องหยอดนะครับ เราจะมีกล่องหน้าเป็นเราจะมีลูกปืนล้อใส่ครับบางทีก็ ใช้งานหนักก็ประมาณปี2 ปีก็ทำทีแต่ถ้าใช้งานเบาบางทีก็ 7-8 ปีก็ใช้พยายามใช้จาระบีที่เป็นน้ำนะครับอย่าเป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อมันจะกัด